สวัสดีครับ SABAI GUN นะครับ วันนี้อยากจะมา แจ้งข่าวอะไรนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับแบลงค์กันนะครับ ผมไปเห็นในเพจนะ ในเพจที่เขาขาย แบลงค์กันนะครับ เอางี้ดีกว่า นี่ ดู 1,680 บาทนะครับ ฟรีกระสุน2กล่อง2แมกกาซีนนี่เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดู นี่นะ เป็นตัวนี้นะครับ SIG Sauer P320 นะ2แมกกาซีนแบบนี้นะครับ นี่นะ แบบนี้นะ มีแส้มีอะไรครบนะ ที่เขาบอกนะครับ คือ ราคา 1,680 บาท แต่เขาบอกเก็บเงินปลายทางนะ แต่ว่า ลองคิดดูนะ ปืนเดี๋ยว อันเนี้ยผมซื้อมาตั้งแต่มันออกมาแรกๆนะครับ ราคาที่ซื้อประมาณ 8,500 บาทนะครับ แถมกระสุนกล่องนึงนะครับ อันนี้ผมขับไปซื้อที่ร้านนะ ร้านที่ขอนแก่นนะครับ ซื้อกับร้านเลยนะ คือ1ปืน2แมกกาซีน กระสุน1กล่อง ฟรี 8,500 บาทนะครับ แต่ ในคลิปในโพสต์ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ 1,680 บาทนะครับ ได้1ปืน2แมกกาซีน กระสุน2กล่องนะครับ แต่ไม่เก็บเงินปลายทางนะ แต่ ถ้าจะสั่งถ้าใครจะสั่งผมอยาก ให้จะขอ ให้คิดนิดนึงว่ากระสุนกล่องนึงเนี่ย ก็ประมาณ1,000 กว่าบาทละ 1,100 หรือ 800-900 ใน Lazada หรือว่า พันนิดๆประมาณนี้นะครับ นะกล่องเดียวนะกระสุน2กล่อง ถ้าสมมุติว่ากระสุนกล่องละ 1,100 2กล่องก็ 2,200 บาทแล้วนะครับ ราคาปืนอีกล่ะ ทุกวันนี้นะครับ มันจะอยู่ประมาณ 6,500 บาทนะครับ ตัวนี้นะ ตามร้านปกตินะครับ ก็แล้วแต่ร้านนะลองไปถามดูนะครับ ตัวเนี้ย แต่ มันมีคนทักเข้ามาในเพจ มันเคยมีคนทักเข้ามาในเพจของSABAI GUN นะครับ เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากได้นะครับ ผมแนะนำไปตอนนั้นมันเป็นโปรโมชั่นของ Lazada นะ ได้ไปในราคา 6,100 บาทหรือ 5,100 บาทผมจำไม่ได้นะครับ แต่ 6,000 ประมาณ 6,100 บาทนะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นที่เรียกว่าวันนั้นเป็นวันสุดท้ายพอดีนะครับ ที่เขาทักมานะครับ พอพรุ่งนี้ผมเข้าไปดู ผมเพิ่มในรถเข็นไว้นะครับ เพื่อที่จะเวลาสมมุติว่ามีใครถามผมจะได้ส่งให้เขาดูนะครับ ผมจะได้แชร์ไปให้เขาดูนะครับ ก็พอดีว่ามีคน ทักมาจริงนะครับ ผมก็แชร์ไปให้เขาดูแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาจะซื้อหรือเปล่านะนั่นรู้สึกว่าเขาน่าจะซื้อ นั่นแหละนะครับ แล้วพออีกวันหนึ่งเช้า ผมเข้าไปดูในรถเข็นของผม ก็คือขายในราคาปกติ แล้วตอนนั้นประมาณ 7,000 นะครับราคาเต็มประมาณ 7,000 นะ ซึ่ง ตอนเนี้ยมันลดราคาแล้วนะครับ มันลดประมาณเหลือประมาณ 6,500 นะครับกระสุน1กล่อง2แมกกาซีนนะครับเท่าที่เห็นมันผ่านตา นะครับ แต่ 1,680 บาท คุณคิดว่ามันจะขายได้ไหมแค่กระสุน2กล่อง ก็ 2,000 กว่าบาทแล้วนะครับ เขาจะได้อะไรเอ่ยนะ <laughs> โอเคสำหรับใครที่ กำลังคิดจะสั่งก็ลองคิดดูนิดนึงนะครับ หรือว่าคุณ แต่เขามีเก็บเงินปลายทางไง คุณอาจจะถ้าคุณแกะดูก่อนแล้วข้างในเป็นก้อนหินคุณไม่เอาอย่างนี้ได้ไหมเราก็ลองคุยกับ ก็ลองศึกษาดูก่อนนะครับ ว่า คุยกับพนักงานส่งพัสดุ นะครับผมขอแกะดูก่อนได้ไหมครับ ถ้าของไม่ใช่ของที่ผมสั่งผมไม่รับได้ไหม หรือว่าถ้าเขาไม่ให้แกะเราก็ไม่ต้องเสี่ยงรับ เราก็ อันนี้ไปเลยนะ ดีกว่านะครับ นะเพราะมันผมมองดูแล้วมันไม่ได้อะไรเลยนะครับ กระสุนทองกล่องก็ แพงกว่าราคาขายแล้วอ่ะไหนใจราคาปืนอีกนะครับ คือเขาไม่ได้อะไรเลยถ้าขายในราคานี้จริงๆนะครับ โอเค ก็อยากจะมาเตือนสตินิดนึงนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามSABAI GUN แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่อัปเดตด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย หรือว่าอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่า ระวังนะครับนะโอเคเห็นแก่ของถูกเนาะโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ